สไลด์วี
แบ่งสามนะคะแบ่งสามสไลด์วีจะแบ่งสามเนี่ยค่ะคืออย่างเงี้ยแล้วก็มาแบ่งสามส่วนนะคะ แบ่งเป็นสามส่วน นึกออกไหมแบ่งเป็นสามส่วน
นึกออกค่ะ
นี่คือส่วนที่หนึ่ง อ้าวหน่อยไม่เข้าเรียนเหรอ
พี่หน่อยแกปวดหัว
อ๋อปวดหัวเพราะว่าทรงนี้ยังไม่เคยสอนนะเพราะว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมาครูสอนสไลด์ยุโรปครูไม่ได้สอนสไลด์วีนะ
ปวดหัวมากขอเวลาหน่อย
ให้แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
แบ่งสองแล้วมาแบ่งสาม
แบ่งสองเป็นกีบส้มแล้วก็มาแบ่งตรงนี้ให้เป็นสามส่วน
นะเอาหัวไปเลย
เฮ้ย
โอเคไหมเนี่ยแบ่งด้านข้างเมื่อกี้แบ่งกีบส้มเสร็จแล้วเราเลือกทำข้างใดข้างหนึ่งก่อนเสร็จแล้วแบ่ง
ไหวเปล่า
layer แบ่งตรงนี้ให้เป็นสามส่วน
เรามีคนแข็งแรงนะเป็นอะไรก็มาบอก
แบ่งตรงนี้เป็นสามส่วนนะคะ
พี่แย้มได้เลย อ๋อไปบอกพี่แย้มได้เลยแบกขึ้นบ่าได้เลยหลับไปแล้ว
เป็นงานกันไกลนะ
ใช้กรรไกรตัดนะคะ
รู้ไหม
อาจจะแบ่งไม่ตรงเนาะเพราะว่าเป็นหัวหุ่นไม่เหมือนของจริงนะคะ
โอ้ยนะดาว หัวที่หวีโคตรลำบากเลย
อ่ะ โอเคหรือยังแบ่งเป็นสามส่วน
ค่ะ สามตัวค่ะสามตัว
ทีนี้ดึงมันมา
แบ่งสองแล้วมาสาม
แล้วช่อแรก
ช่อแรก
ก็คือส่วนที่หนึ่ง หวีมันมาแล้วดึงมาข้างหน้า เห็นไหมคะ
สาม
หวีมันมาข้างหน้า
ของแพงก็ไม่เอามา
เสร็จแล้วทีนี้ ครูจะลงแล้วนะ
แต่นี่ถูกเนี่ย
ดึงมันมา
เมื่อวานบีดีดีแต่ผมไม่สวย
พอดึงมันมาเสร็จ
ต้องซื้อมันพันห้า
แต่ก่อนที่จะดึงเราต้องวัดระดับความต้องการของลูกค้าก่อนนะว่าลูกค้าเขาต้องการความยาวอยู่ระดับไหนนะคะ
ไม่ได้ใช้
พอเราได้ความยาวที่ลูกค้าต้องการแล้วเราก็หวี ยกมันมาแบบนี้
ก็เรียนเมื่อวาน
แล้วก็ลงกรรไกร
ส่งต่อ โอเคค่ะ
ไล่จากสั้นไปหายาว
ไม่ได้เดี๋ยวปวดจะ จะไปเข้าหาตัวหรอจ๊ะ
ฮะ
แล้วตัด
นี่ไง จับกรรไกร45 องศา ค่ะหวีอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้มานี่
ไม่พอดี
แล้วก็ลงกรรไกร45 องศา
จะยาวไปแล้ว
ดึงมาข้างหน้าเนี่ย
ดึงมาข้างหน้า
ดึงมาข้างหน้าแล้วก็ลงกรรไกรแบบนี้45 องศา
ใช่ไหม
45 องศา นี่คือช่อที่หนึ่ง
แนบแก้มเลยใช่ไหมครับอาจารย์
คะ
แนบกับแก้มไปเลย
ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการความยาวระดับไหนขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะเสร็จแล้วเราก็เกาะเนี่ยค่ะเราจะหวี
มันไม่ใช่ที่45 ค่ะมันต้อง90
กันไกลใช่อันนี้ กันไกรสีกลางเปลี่ยนนะคะ ผู้รู้กับผู้รู้เปลี่ยนกันนะ
เห็นไหมยกผมขึ้นมา
คือออกมาแนบกับแก้มเลย
ผู้รู้เปลี่ยนกัน นี่ง่ายง่ายๆเลย
ประมาณนี้รีดนี้
เอาคำเพื่อ
ยกมาเนี่ยค่ะ
สี ดึงออกจากหน้าลูกค้าเสียบจู๊บจบ
แล้วก็ตัดลง นี่คือช่อแรกนะ
มันก็จะเป็นวี
โอเคไหมนี่คือช่อที่หนึ่งแต่ทีเนี้ยผมของหุ่นครูอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะอะไร
นึกออกไหมผลวี แล้วใครแห้ง
มันสั้นแล้วปลายมันฝอย
แล้วแต่ความยาวแล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนก็หุ้มสั้นหุ้มยาว
อันนี้คือวิธีการผ่านไหมช่อแรก
อ่าน
เสร็จแล้วทีนี้เอาช่อที่สอง
ข้อสองเหมือนกัน
เอาช่อที่สองมา
เพื่อนนิ้งด้วย
จริงๆไม่ต้องหุ้มก็ได้ก็ปลายสุดนาทีที่เดียว
ช่อที่สอง เอาช่อที่สองลงมานะคะแล้วก็หวีเหมือนเดิม
ก็ได้เดี๋ยวเสีย
ไม่นี่กันไกร
เอาใกล้ด้วยหรือเปล่าครับ
มันตรงกว่า
ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเอามารวมเหมือนเดิมเนี่ยค่ะเอาช่อที่สองลงมารวมกับช่อแรกเหมือนเดิมแล้วดูไกด์มันนะดูว่าไกด์มันอยู่ที่ไหน
เอาดิ
ดูด้วยนะคะว่าไกด์มันอยู่ที่ไหนแล้วเราก็ลงกรรไกร
ไกด์ไลน์
อีกรอบนึง
อันนี้เป็นการสกัดถูกไหม
เพราะอะไรรู้ไหมเราไม่สามารถรวบทั้งหมดทีเดียวมาตัดได้
จริงตัดได้
มันก็เลยต้องไล่เป็นช่อๆ ต้องไล่เป็นช่อๆก่อน นี่คือช่อที่สองถูกไหมคะ
เมื่อกี้ที่ปล่อยลงไป
เสร็จแล้วช่อที่สาม เหมือนเดิมเอามาเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้
ประมาณนี้อยู่นี่เอาอันไหนเป็น guideline จ้ะ
ข้างล่างค่ะข้างล่างช่อแรก
ข้างล่างสุดใช่ไหมช่อแรก
ช่อแรก เสร็จแล้วช่อที่สาม
ไม่น่าจะรอดนะ
ช่อที่สามทีนี้เราจะไม่ยกแบบเมื่อกี้
ช่อที่สามก็รวมกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ช่อที่สามทีนี้เราจะไม่ยกแบบเมื่อกี้นี้ กูก็ไม่ได้สั่งไม่ยก ช่อที่สามเราจะหวีลงมาแบบนี้
รวมแล้ว
พูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นผู้หญิงมันเนี่ยหวีลงมา แล้วเราจะต้องทำให้มันเป็นสามเหลี่ยม เนี่ยตัดจากด้านข้าง
คืออาจารย์ไม่ได้สอนแบบนี้
ข้อที่สามคือไกด์เหรอครับ
คะ
ข้อที่สามที่ดึง
สายแนบมาอย่างนี้
นี่ไงมันจะรวมกันหมดแล้วถูกไหม
ครับ
เห็นไหมคะ
แล้วเราจะมองไกด์จาก
จะมองไกด์จากช่อที่หนึ่งช่อที่สองนั่นแหละค่ะ
ช่อที่หนึ่งเป็น guideline
แต่ทีนี้ก็คือจะตัดให้มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมตัดยังไงจ๊ะ อ๋อเริ่มจากข้างใน
คือจะกดลงมาตรงๆนะ
มี
เพราะว่ามันจะแนบตรงนี้ไงเนี่ยค่ะ
แนบไหล่มา
แนบไหล่อะค่ะ หวีมารวบมาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะแล้วตัดให้มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยม
รักไก่ถูกป่ะ
เพราะว่าพอมันรวบมาข้างหน้ามันยาวใช่ไหมคะ
เข้าใจนะพี่
เนี่ยค่ะเราจะเอาตรงนี้ออก
รู้แล้วว่าคิดอะไร
นี่ไงเอาตรงนี้ออกเนี่ยค่ะเอาช่วงหน้าออกให้มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยม
รักไก่ไง
แต่ตรงนี้ไม่เอาออกนะ
เมื่อวานที่เราเรียน
เพราะนี่คือช่อที่หนึ่งช่อที่สองอันนี้คือช่อที่สาม
ค่ะ
เราจะเอาข้างหน้าออกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ให้มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
แนบลงมาที่ไหล่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอได้เสร็จทีนี้ก็เราก็จะมาเหลา
เหลา
ช่วงปลายผมให้มันมีความคิ้ว
อะไร ตัดเลย
แต่บอกเลยว่ามันอาจจะเห็นไม่ชัดเจนเพราะอะไรเพราะหัวหุ่นครูเนาะ
น้ำตัดเลยนะ
เราจะเหลา
ตัดจริง
ลักษณะเหลาเราต้องเหลาลงนะ
ตัดจริง สงสารพี่เย้มพี่เย้มมานั่งขายผมมาดักผมมา
ห้ามเหลาขึ้น เนี่ยเหลาไปเป็นช่อๆอย่างเงี้ยค่ะ
เร็วมานั่งขาย
เหลาให้มันบางอะค่ะ
เราจะต้องตัดผมชายอย่างเดียวจุดประสงค์
อาจารย์ก็สอนไว้
เพราะว่าหัวหุ่นผมยาวมาไงครูก็สอน
ยาวก่อน
นะคะ เหลามา
เหลา อะไรคือเหลาอาจารย์ใช้หวีซอย
ไม่ใส่เส้นค่ะ
อ๋อโอเคนี่คือเหลา
เนี่ยค่ะ ให้มันบางอ่ะนึกออกไหม
ค่ะใช้กรรไกรซอยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ต้องกรรไกรตัดอย่างเดียวโอเค
ครูบอกแล้วว่าตรงนี้กรรไกรตัดล้วนๆนะคะ
โอเค
พอเสร็จแล้วหวีมันมาข้างหลังดู
ก็พยายามหวี
มันจะเป็น
อย่างนี้
วี เห็นไหมคะข้างหน้าจะสั้นไล่ลงมาพอเราหวีมาข้างหลังเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะข้างหน้ามันจะสั้นไล่มาหาข้างหลัง
ค่ะ
แล้วเราก็มาเช็ค layer ว่ามันมีความตรงเสมอกันไหม นึกออกไหมถ้ามันไม่ตรงเราก็
เล็บ
ปลาย ตรงนี้ปลายให้มันตรงให้มันเป็นเส้นตรงวีแบบเนี้ย แล้วถ้ามันยังมีความหนาอยู่ก็มาเหลามัน เหลามันมีความบางความคิ้วแบบเนี้ยเหลาแบบเนี้ย
ก็คือเดียว
แต่เนี่ยหัวหุ่นครูมันไม่โอเคครูถึงบอกไง
หัวหุ่นหนูก็ไม่โอเคอาจารย์หวีไม่ได้เลย
ว่ามันไม่โอเค
ก็ไม่โอเคแล้วจ้ะ
หัวหุ่นมันไม่สวย
หัวหนูก็ยังหวีไม่ได้เลย
มันไม่มีความเป็นผมสักเท่าไหร่เลยมันไม่สวยแล้วมันก็มีความฝอย
โอ้โหก็เนี้ย
คะ ไม่เป็นไรเอาไว้ให้คุณฝึกนั่นแหละ เพราะว่าครูสาธิตท่าทางเฉยๆนี่คือท่าทางครูไม่ต้องการแบบความเป๊ะเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเป็นผมผู้ชาย
ลงให้ดู นิกกี้ช็อป
แต่นี่เป็นวิธีการที่ครูสอนให้พวกคุณเผื่อพวกคุณได้ไปใช้กับลูกค้าผู้หญิงคุณจะได้ตัดได้ตัดเป็น
ค่ะ
อันนี้คือ
คือทรงสไลด์วีค่ะ
สไลด์วี
นี่ทรงสไลด์วีนะไม่ใช่สไลด์ยุโรปนะคะ
หมายถึง
เพราะว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครูสอนสไลด์ยุโรป ครูสอนสไลด์ยุโรปแล้วก็ ไล่สั้นขึ้นไปแต่
สไลด์วีกับล้อทรงเดียวกันไหมคะอาจารย์
ไม่ค่ะ
คนละทรงกันเหรอคะ
คนละทรงค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือสไลด์วีนะคะ สไลด์วีโดยใช้กรรไกรตัดนะคะ เห็นไหมคะพอได้ค่ะพอข้างนี้มันได้แล้ว สมมุตินะอย่าไปมองที่ผมของหุ่นคุณนะเพราะว่าสภาพหุ่นมันไม่โอเค ถ้าเป็นคนผมตรงๆอ่ะคุณอยากได้หุ่นคนจริงๆเลย
หวีกับกรรไกรห้าม
ใช้ผมยาว
เนี่ยมันจะออกมาเป็นวี
แนบแก้มไปข้างหน้าไอ้น้อง
มันจะออกมาเป็นวีแล้วพอเวลาเราไดใช่ไหมพอเวลาเราไดอ่ะนึกออกไหม
แนบกับแก้ม
ใช่ค่ะเนี่ยพอเวลาเราไดแล้วตรงนี้มันจะเป็น
ใช่
curve
90 องศา
งอๆซึ่งเนี่ยคล้ายๆของน้องอลิสาก็คือข้างหน้าสั้นแล้วเวลาเราไดมันก็จะเป็น curve งุ้มๆอะจะสวยมากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลังวีพอเราทำข้างนี้เสร็จแล้วก็มาทำข้างนี้
แก้มหมุน เหมือนกันแบ่งสามช่อแล้วก็มาตัดไล่แบบตะกี้
ก็เนี่ยค่ะใช่ก็คืออันดับแรกเราแบ่ง2แล้วก็มาแบ่ง3ทำทีละชั้นนะคะ เพราะในการยกอะค่ะชั้นแรกจะยกอีก จะยก90องศาชั้นแรกยก90องศาชั้นที่2ยก45องศาพอชั้นที่3ไม่ยกนะคะชั้นที่3หวีลงมาเนี่ย หวีลงมาแนบตรงไหล่แล้วตัดข้างหน้าออกให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
แนบไหล่แล้วก็
เนี่ย พอเราตัดชั้นที่2ชั้นที่1ที่2เสร็จแล้วใช่ไหมคะชั้นที่3ก็คือชั้นข้างบนเนี่ยค่ะเราจะหวีลงมาแบบนี้ นี่ค่ะเรารีดลงมาให้มันจะอยู่ในช่วงไหล่พอดีใช่ไหมถ้าเป็นคนจริงๆรีดลงมาแบบนี้ค่ะแล้วเรามาตัดข้างหน้าออกตรงเนี้ยไล่มาให้มันเป็น layer สามเหลี่ยม
เสื่อมสมรรถภาพแล้วก็อย่างนี้แหละ
เนี่ยค่ะไล่ layer จากข้างหน้ามาเป็นสามเหลี่ยม
เสื่อมสมรรถภาพแล้วได้ยินแล้วนะได้ยินแล้วไม่มีอะไรค่ะ
นึกออกไหมคะ
ท่านบอก
ความยาวก็อยู่ในระดับที่ลูกค้าต้องการ
เสื่อมสมรรถภาพแล้ว
ถ้าลูกค้าต้องการระดับไหนระดับไหนอยู่ที่ข้างหน้านี่ก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ใต้คาง ใต้คางความยาวตรงนี้ค่ะ อาจจะอยู่ประมาณช่วงต้นคอเนี่ยค่ะเพราะอะไรเวลาเข้าปลายเนี่ยงุ้มมันจะสวยถ้าปลายมันงุ้มที่แก้มมันไม่สวยนะคะถ้าปลายงุ้มที่แก้มมันเหมาะสำหรับผมบ๊อบ แต่ถ้ากรณีผมยาวเนี่ยส่วนใหญ่ความยาว curve เส้นสุดท้ายที่เขาจะโค้งอะค่ะจะอยู่ตรงคางพอดีหรือต่ำกว่าคาง นั่นคือความยาวระดับข้างหน้า แต่ไอ้จุด curve ตรงเนี้ยอย่างของครูก็ไม่ถึงเห็นไหมก็คือถ้าครูผมบ๊อบแบบเนี้ย curve ที่งอแบบเนี้ยถ้าไล่อย่างเงี้ย curve ของครูต้องอยู่ที่ประมาณแก้มนี่ไล่ลงไปเพราะนี่คือลักษณะผมบ๊อบสั้นแต่ถ้ากรณีผมยาวเหมือนน้องอนิสาดูคนสวยเห็นไหมคะ curve ที่เขาจะโค้งเนี่ยเวลาไดเห็นไหม curve ข้างหน้าจะต้องอยู่ระดับคางลงมาห้ามสูงกว่าคางเด็ดขาด
หมายถึงไอ้ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้
ถ้ากรณีผมยาว ใช่ curve เนี่ยที่ไล่ลงมาเนี่ยค่ะ ถ้าผมยาวนะคะ curve สั้นสุดให้ได้แค่ระดับคางห้ามสูงกว่านั้นนะสูงกว่านั้นไม่สวยเพราะอะไรมันจะมาอยู่ที่แก้ม
แล้วก็ไล่
curve มันจะมาอยู่ที่แก้มเนี่ยตรงเนี้ยเป็นฝอยๆงุ้มเข้ามาไม่สวยเพราะว่าเขาเป็นผมยาว แต่ถ้าเป็นผมบ๊อบสั้นแบบครูเนี่ย curve มันควรจะอยู่ตั้งแต่ตรงนี้ไล่ลงมา นึกออกไหมคะ
นึกออก
โอเคนะเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
curve ตรงเนี้ยที่ว่าความสั้นไล่ลงมาให้มันงุ้มเวลาใดมันจะงุ้มสวยไงเห็นไหมแบบนั้นอ่ะ
ได้รู้ฝันเรื่องค่ะเข้าใจแล้วทุกอย่างแล้ว
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เข้าใจทำตามกันได้ไหม
ทำได้ค่ะ
เพื่อให้มัน curve ได้สวย ยกเว้นว่าลูกค้าบอกว่ากลางหลังตรงเส้นเสื้อใน นี่ค่ะประมาณนี้ถ้าประมาณนี้ตรงนั้นอะตรงเนี้ยจะขึ้นมาอยู่ที่คางได้ นะคะ อันดับแรกเนาะสมมุติยาวตรงมาเลยนะ แบตเตอรี่นะคะ จิก ความยาวก่อนนะ ได้ระดับความยาวที่ลูกค้าต้องการแล้ว ทีนี้มาดูด้านข้าง
ตกใจเลยฮะ
ด้านข้างความยาวอยู่ที่ไหน สมมติว่าลูกค้าบอกความยาวอยู่ที่นี่ จิกเข้าไป
หาไกด์ก่อนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะเราสร้างไกด์ก่อนแต่แนวจิกเราจะจิกตรงๆไม่ได้นะช่อข้างหน้าเราจะต้องจิกเป็นแนวเฉียงแบบนี้ เพราะโจทย์มันคือ V นี่ค่ะเห็นไหมคะ ได้ความยาวข้างหลังความยาวข้างหน้า หวีค่ะ ไล่ไปหา V นี่คืองานแบตเตอเลี่ยนง่ายที่สุดง่ายกว่ากรรไกร
แล้วต้องเอากรรไกรมาเก็บงานอีกทีใช่ไหมอาจารย์
ก็คือกรรไกรจะเก็บก็คือถ้าลูกค้าต้องการสไลด์
สไลด์แบบอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่ ถ้าจะสไลด์ใช้กรรไกรฟันก็ได้กรรไกรตัดก็ได้
ลักษณะนี้เขาเรียกสร้างไกด์เหรอครับ
มีทางไกด์
สร้างไกด์
ใช่
สร้าง guideline ก่อน
เราต้องสร้างไกด์ก็คือโจทย์ลูกค้าข้างหน้ายาว
นำทาง
ได้
เท่าไหนข้างหลังยาวเท่าไหน
สร้างตัวที่จะนำ
อย่างนี้ก็คือไม่ต้องแบ่งสาม
ไม่ต้องแบ่งเลยค่ะถ้างานแบตเตอเลี่ยนครูบอกแล้วไงแบตเตอเลี่ยนง่ายสุด
สาม
ไม่ต้องแบ่ง
ไม่ต้องแบ่งใดๆทั้งสิ้น
โชว์ เฉือนเลย
เราสร้างไกด์ความยาวตรงกลางกลางหลังเนี่ยค่ะตรงกลางเนี่ย
ไกด์ก็คือให้นำทาง
ความยาวที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ไหม
นี่ค่ะจิกตรงๆแบบนี้เลยยังไม่ต้องไปเอียงอะไรนะ
ไกด์คือนำทาง
จิกตรงก่อนแต่พอมาข้างหน้า ลูกค้าบอกยาวเท่านี้เอาความยาวเท่านี้
ติ๊กเอาไว้
เด็กด้วย
เนี่ยค่ะ mark แบบนี้ เสร็จแล้วหวีค่ะ หวีเสร็จ เราเห็นแล้วไล่เลยค่ะ
เอ
ไล่มาโน่น
๋
ไล่ให้มันได้วีลงไป
มันง่ายไปเปล่า
จานมันเสร็จเร็วไปหรือเปล่า
เอาก็บอกแล้วไงว่ามันง่ายสุดเลยงานแบตเตอเลี่ยน
มันเสร็จเร็วไปอ่ะลีลาไม่มีอ่ะ
มันง่ายไปเปล่า
เอาจริงๆถ้าเวลากูออกหน่วยอะไม่ถึง5
ลูกค้าไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย
เรียก
นาทีอะกูตัดเสร็จแล้วอะ
เรียกตังค์ไม่ เรียกตังค์ไม่ได้เลย
เรียกตังค์ไม่ได้เลยจาน เอางี้ดีกว่าหนูจะตัดสไตล์จานแต่หนูจะมีลีลาควัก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 มาให้ลูกค้าดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไงนี่คือตัดก่อน
เข้าใจแล้วจ้ะ
แล้วเดี๋ยวตัดฟังอีกเราก็ไปลีลาตอนกรรไกรไงเดี๋ยวมันก็เร็วอีกอ่ะ
โอเค
<laughs> เพราะว่าครูเน้นว่าทำงานออกมาเร็วรวดเร็วทรงได้สวย
ออก
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็เนี่ยไล่แบบนี้
จิ๊บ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 จิ๊
เนี่ยค่ะ
บ
ไล่มาให้มันได้วีพอได้ข้างนี้เสร็จข้างนี้
เสร็จเลย
เอาเป็นตัวแบบ
จับไกด์ข้างหน้า 45
เนี่ยไกด์ใช่ค่ะ
จับไกด์พอมัดเสร็จจิก
จิ๊บ จะไล่
นะ
ไกด์และจิกเลยค่ะ
จึ๊บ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 
จิกแล้วก็จิกไล่มาให้มันเป็นวีมาผสมกัน
เหมือนกัน
ทำงานแบบไม่ถึง10 นาที
เนี่ยครูที่บอกว่าครูตัดแต่ไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จ เนี่ยค่ะมันก็จะออกมาเป็นวี
120
ลักษณะตัดนี้ฉัน
120 ใช่
ครู
ไม่เข้าแล้ว
150นะคะ ไม่ เสร็จแล้วทีนี้
อาจารย์ไม่ ถึง10 นาทีเลยอ่ะ
ไม่กล้าเข้าร้านนี้นะตัดไวเกิน
เสร็จแล้วทีเนี้ย
จับ
เรามาเลือกว่าเราจะใช้กรรไกรอะไร จะสไลด์
เป็นฟัน
ไหนวิธีการสไลด์
จุดสไลด์นะคะครูจะสอนวิธีสไลด์1 ใน 3
1 ใน 3
หนึ่งใน
การสไลด์นะคะต้องสไลด์1 ใน 3เท่านั้นในที่นี้หมายถึง
คืออะไรกัน
โคนมาหาปลายแบ่งให้เป็น3ส่วนแล้ววิธีเล่นใน1ส่วนปลายเท่านั้น นี่คือหลักของการสไลด์ทรงผมยาว ผมสั้นก็ใช้สูตรนี้เหมือนกัน
ทำไมดีคะ ยังจินตนาการไม่ทันอาจารย์มองหน้าอาจารย์ลืมเลย
การสไลด์นะคะจุดที่เราจะสไลด์
ค่ะ อ่าฮะ
1 ใน 3ส่วนก็คือความยาวนับจากโคนมาหาปลายแบ่งเป็น3ส่วน
1 ใน 3
ส่วนที่เล่นสไลด์ได้ก็คือ1ส่วนล่างเท่านั้น
หนึ่งส่วนล่างโอเคหนึ่ง
2ส่วนบนห้ามเล่นเด็ดขาด
โอเค รู้แล้ว
นี่คือหลักการสไลด์
ก็เอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ตรงนี้เป็นไกด์แล้วก็สไลด์
เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้กรรไกรฟันปลาหรือกรรไกรตัดจะสไลด์อ่ะ
ฟันฟันฟัน
ถ้ากรรไกรฟันมันก็ง่ายสุดไง
เอาฟันฟันฟัน
ฟันน่ะง่ายสุดเพราะว่าถ้ากรณีกรรไกรฟันปลา เราจะเอาแบบว่าเราจะถ่วงเวลาหรือไม่ถ่วงคะ
เอาถ่วง
ไม่ต่ำเลยนะ
เอาถ่วงเหรอ
ค่ะอาจารย์
คุณ
ถ้า
จะได้มี
สวย
เอาแบบถ่วง
ลีลาเรียกราคาได้เยอะ
เดี๋ยวตัวนี้สวยเดี๋ยวพี่ได้ไถแน่เดี๋ยวพอจบวิชา
แต่ถ้าไม่เอาแบบถ่วงก็คือ
จึ๊กจึ๊กจึ๊
ที่เราได้ไถกันแน่
ก เสร็จไม่เอาอ่ะ
นี่คือไม่ถ่วงแบบเร็วเร็วเร็วลูกค้ารีบมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเอาถ่วง
ไม่หรอกลูกค้าชอบทำเร็วๆช้าๆ
ถ้าจะเอาแบบถ่วงเนี่ยค่ะ
นี่ เรียนนี่
อันนี้แบบถ่วงนะคะ
จับแล้วก็
สอนอาจารย์เลย
ชึบชึบชึบ
คือออกส่วนหนึ่ง
โอ้นึกออกแล้ว
1 ใน 3
ก็ถ่วงเวลาไงไม่ทำเร็ว
150
เดี๋ยวลูกค้าบอกเสร็จไวเกิน
ไม่จ่าย
150
ลูกค้ารีบ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะเห็นไหมคะเวลาเรายกมาส่วนที่เราสไลด์ได้1 ใน 3ก็คือแบ่งเป็น3ส่วนเห็นไหมคะ
หนึ่งสอง
แบ่งเป็น3ส่วนเนี่ยแบ่งด้วยสายตาเลยแล้วส่วนที่เราสไลด์ก็คือ
สไลด์ปลาย กะ แบ่งไว้ในใจ
แล้วส่วนที่เราสไลด์เนี่ยค่ะก็คือ1 ส่วนเท่านั้น
คือชิ้น สามโอเคนึกออก
1 ส่วน
หนึ่งส่วน
1 ส่วนปลายค่ะไอ้2 ส่วนบนห้ามเล่น
หนึ่งส่วนไง ก็ส่วนที่สามไงหนูพูดถูกเข้าใจ
เนี่ยแล้วแต่เราจะสไลด์เราจะลงฟันปลาแบบไหนก็ได้นะแบบช่อละจึ๊กจึ๊กก็ได้หรือช่อละ
ค่ะ เอาลีลาดีกว่าอาจารย์
เนี่ยช่อละ
เอาลีลาดีกว่า
3 จึ๊กก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าให้มันดูบางแล้วดูผิวอ่ะเห็นไหมอ่ะ
โอเค
ก็เริ่มบางเริ่มผิวแล้วแล้วก็ยกเป็นช่อๆจนทั่วศีรษะ
ข้างมันแบ่งไว้ประมาณ
เวลายกนะคะยกเป็นช่อ
สอง
ก็คือเข้าข่ายอะไร ชิ้นเค้กจำได้ไหมที่ครูสอน
ว่าโอเค
ทีเนี้ยแล้วแต่เราว่าเราจะแบ่งกี่ชิ้น ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าผมบางหรือผมหนา
ดูภาพผมลูกค้า
จำได้ไหมชิ้นเค้กถ้าแบ่ง4คือข้างละ4ช่อ แบ่ง6ก็คือข้างละ6 ช่อ
หกช่อ
แบ่ง8ก็คือข้างละ8เพราะว่ามันสูงสุดได้เท่าไหร่18
แบ่ง ทำไมแบ่งเยอะขนาดนี้อยู่ที่สภาพผมลูกค้าเหรอคะ
สภาพผม
ถ้าผมลูกค้าหนาแล้วก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราจะทำว่าเราจะทำงานอะไร
โอเค โอเค
เราจะซอยเราจะดัดเราจะตัดจะยืดจะน่ะ
ชิ้นเค้ก
อันนี้คือการแบ่งชิ้นเค้กกันเนี่ยแบบนี้โซนเนี้ยเขาเรียกว่าแบ่งชิ้นเค้กแล้วเวลาเราจะซอยเราก็เนี่ยหวีช่อยกขึ้นมา
เข้าใจแล้วจ้ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ขึ้นอยู่กับสภาพผมลูกค้าอยากได้ curve แบบไหน อยากได้ curve แบบไหนขึ้นอยู่กับลูกค้าก็เนี่ยค่ะมันมี curve 45 องศา curve 75 องศา แล้วก็ curve 90 องศา curve ที่ได้มันจะแตกต่างกันค่ะ
อย่างดูสวยเลยค่ะ
นึกออกไหมยิ่ง
นี่
นึกออก
ยกสูง
ถ้าผมแบบนี้นี่
ยิ่งบาง
เส้นข้างบนยิ่งสั้น
อ๋อ
สามหลุดเลย สามหลุดเลยอ่ะ
สั้นไล่ไปหายาว
ดีแล้ว
ยิ่งยกสูงข้างบนยิ่งสั้น ยกต่ำก็จะได้เคิร์ฟไม่สูง
ค่ะ
นึกออกไหมคะ
นึกออกค่ะ
เพราะว่าเวลาถ้าเรายก90องศา
เขียนอะไร
เส้นข้างบนเนี่ยค่ะที่ถูกตัดจะสั้น
เออ ไป
พอเวลาปล่อยมาเนี่ย
แล้วถ้าเหมาะสมไหมครับ135หรือ980เลยเนี่ย
หมายถึง
ยก180ตั้งขึ้นสูงเลย
อ๋อกรณีคือในหลักสูตรอ่ะเขาจะไม่มียกองศา100 180ไม่มีนะคะจะมีอยู่แค่45 75 90แต่ว่าเป็นแนวไหน
พี่หน่อยยาดมป่ะ ยาดมเอาไหมไม่มี
ถ้าแบบเนี้ย
ถ้า90ขึ้นข้างบน
ก็เนี่ยค่ะ90 90แนวนี้ แต่ถ้าขึ้นนะคะก็จะเป็น90เนี่ยขึ้นมันจะไม่มีคำว่า180ในที่ครูที่ครูเรียนมาเนาะ ไม่มีคำว่า180ไม่มีคำว่า140นึกออกไหมจะมีแค่45 75 90แต่ว่ามันเป็นแนวไหนอันนี้ก็คือ90องศา
ส่วนใหญ่ลูกค้าให้ตัดแบบไหนกันนะคะที่บ่อยมาก กี่องศา90นี่คือ standard เลยใช่ไหมคะ
90ข้างบนจะ
มันขึ้นอยู่กับสภาพผม
บางนะ
ผมลูกค้าโอเค
ลูกค้า เพราะถ้าผมบางเล่น90องศาไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะอะไรเส้นข้างบนสุดจะสั้น
คือไม่ควรยก90แล้วจะ
ก็คือในสูตรการทำผมอะสูงสุด90องศา ถ้าลูกค้าผมบางเล่นแค่45องศาพออย่ายกสูง เพราะยิ่งสูงยิ่งสั้น ก็เนี่ยเห็นไหม
เมื่อยิ่งสูงยิ่งหนาว
นี่ไงข้อข้างบนถ้าคุณยก90องศาด้านนี้นะสมมุติว่ายกมาด้านนี้แล้วคุณลงกรรไกรพอเวลาปล่อยมาเห็นไหมคะ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง ค่ะ
มันจะไล่จากสั้นมาหายาว
ค่ะ
ไอ้จุดเนี้ยก็คือถ้ายก90มันจะสูง จุดสั้นนะคะมันจะสูงถ้าคุณยก45จุดสั้นสุดมันอาจจะขยับลงมา
นะ เป็นหนูพี่ตัดให้หน่อย
นึกออกไหมคะ นี่คือการยกองศา
ผัดกันผัดกันผัดกัน
ไงพี่น้อยง่วงนอนแล้วที่ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เขาบอกเลยนะว่าหลักการองศาเรียนยากมากจริงๆยากจริงแล้วยิ่งแต่ละทรงอ่ะมันจะมีแบบพ็อปอย่างเงี้ย
ยากจริงค่ะ
ทรงอะไรเนี่ยอาจารย์
ทุกทรง
ต้องตัดระดับนั้นลงมาใช่ไหม
เปิดแล้ว มันอยู่ในภวังค์นิดนึง
มันจะละเอียดไง
หนูจะเรียกแล้วว่าของพี่
ฮะ
นิดนึงนิดนึง
ต้องพรุ่งนี้รวยพี่ยัง
ควาย
นี่
นี่แต่ตัดเฉพาะโซนข้างล่างข้างบน
นะ
เข้าใจแล้ว ลีลาด้วย
เห็นไหมคะ
แล้วจนกระทั่งดิ่ง
หนูก็อยากรีบเหมือนกัน
มันเป็น curve ด้านข้างด้วยด้านข้างก็ curve ไล่ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะถึงบอกว่าหลักการเรียนองศายากมาก คุณไม่สามารถเรียนเรื่ององศาให้ถ่องแท้ได้ภายในระยะเวลาแค่นี้ ไม่ได้
เป็นปีขึ้นไป
และสมัยนี้
กลับไปนอนอีก10 ขวบ
คนสอนเรื่ององศาก็ไม่ค่อยมีด้วย มันเป็นการยาก
กลับไปซื้อไม้ครึ่งวงกลมมาแล้วก็เริ่ม0 องศา
ไม่ได้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้
เอาเหรียญ 10แบ่งครึ่ง
โอเคยัง
โอเคค่ะ